ความเย็นนั้นเสื่อมไปสิ้นไปเขาเรียกกายเวทนาจิตธรรมคือสติปัฏฐานสี่ กาย มารู้ว่าเย็น เย็นคือเวทนา แล้วก็ ถ้าเย็นเป็นสุขเวทนา และจิตก็คือมาเสวยเย็นว่าสุขเวทนาเราพอใจ แล้วเย็นมันเสื่อมไปสิ้นไปร้อนเสื่อมไปสิ้นไปนั่นคือธรรมกายเวทนาจิตธรรมอยู่ที่เดียว นี่สติปัฏฐานสี่ของเรา มันจะมีสี่ตัวในที่เดียวกันหมดเลย ดูรถเนี่ยดูรถตะอ้วนเนี่ยจะดูรถตะอ้วนเนี่ยอ่านั่นโอทาตะ แล้วจะดูเมฆโอทาตะสีขาวๆน่ะ แต่เมฆนั่นคือน้ำนะ ใช่ไหม
ครับ
เมฆคือน้ำที่วันนั้นไปดูอะไรที่เมฆใช่ไหม
ครับ
และนั่นคือคือน้ำภายนอก ถ้าน้ำภายในเนี่ยนี่น้ำเป็นน้ำภายนอกเนี่ยคิดดูน้ำเนี่ยเนี่ย
ครับ
เฮ้ยนาเล่
พระอาจารย์เสกนะ
<laughs> ขังไหมคนนี้ไหนลองดูด้วย <laughs> อ้าวมีเกลือด้วยนะยังมีเกียร์ เมื่อไม่มีวิญญาณมันก็ไม่มีคนถือ
ครับ
แต่ถ้ามีวิญญาณมันก็แวะก็แวะเลยนั่นเจอว่าน้ำเนี่ย
ครับ
ค่ะ
น้ำที่ออกมาเนี่ยถ้ามีวิญญาณมันจะร้อง พอไม่มีมันเลยไม่มีการไปหมดเลย จ้า น้ำ ไอ้ดูความโล่งมันเนี่ยไปดู ไอ้หัวเนี่ยในแนวหัวเราจะมองสีเขียวเนี่ยเหมือนมันข้างบนมันฉาบข้าง มองในภาพรวมอย่างนี้นะแล้วก็ซูมอ่ะมัน มันดูดเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วก็เห็นสีเขียวแล้วดูดเข้ามาเฮ้ย เราจะครอบงำสีเขียว ไว้ในจักษุ จักษุจะไม่ถูก สีเขียวครอบงำเราจะครอบงำสีเขียวไว้ในจักษุจักษุจะไม่ครอบงำ จะไม่ถูกครอบงำโดยสีเขียวแต่ จักษุจะครอบงำสีเขียวไว้ในคลองจักษุมันจะดูดเข้ามาเลย มันก็จะเห็นสิ่งทั้งหลายเนี่ยมีถ้าไม่มีจักษุ จักษุวิญญาณไปรับรู้เนี่ยมันดึงสีเขียวเข้ามาไม่ได้ มันจึงมีอำนาจเหนือรูปทั้งหลาย แต่ถ้าไอ้ไอ้รูปทั้งหลายมีอำนาจจะดูดไปเลยนะ เข้าใจอำนาจรูปมันดูดไหม ดูก็เป็นธาตุดิ ถ้ารูปเหล่านั้นดูดไป ไอ้วิญญาณก็ไปเป็นธาตุรูป แต่ถ้าวิญญาณมันมันมันครอบงำมันก็จะครอบรูปทั้งหมดไปหมด รูปทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยทั้งในโลกเนี่ยต้องอาศัยจักษุมันดู จักขุวิญญาณ จะครอบงำรูปทั้งหลายไว้ไม่ให้รูปทั้งหลายครอบงำจักขุวิญญาณ แต่ถ้าจักขุวิญญาณคือตัวรู้นี่ถูกรูปดูดมันจะดูดออกไปเลย ดูดออกมันจะเหมือนกับร่างกายแล้วถูกดูดน้ำเลี้ยงออกไปเนี่ย นั่นคือตัณหามันจะดูดออก นั่นคือจักขุตัณหาโสตตัณหาฆานะตัณหาชีวตัณหากายมนะตัณหาตัณหามันก็ดูดออกกับรูเนี่ยรูตาเนี่ยมันจะดูดออก เจ้ามาเอาเจ้ามาซื้อเจ้ามาหา เจ้ามาจับมาจองมันวะ ไอ้ตัณหาส่งจากข้างในออกไปข้างนอกใช่ไหม ก็ส่งไปจอง จองเสร็จแล้วก็จำ จำเสร็จแล้วก็ถือ ได้อะไรมาทั้งหมดจึงอยู่ที่จักขุวิญญาณนี่เองไปจับจอง ถ้าดูแล้วไม่จองมันก็มีของมันอยู่งั้นแหละสีเขียวก็มีอยู่อย่างนั้นแหละ ถ้าดูอย่างนี้มันจะดูเป็นธรรมชาติดูแล้วไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา ถ้าดูไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรามันเลยว่างเปล่าเพราะรอบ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 ภูเขาเขียวมันจะมีความว่างอยู่หมดอากาศข้างบนก็ว่างรูปก็ว่างข้างล่างก็ว่างในแสงแดดก็ว่างรอบๆตัวนี่มันว่างหมดเลย ถ้าไม่ว่างก็จับจองเอาดิ เหมือนยายขาวๆมันไปจับจองนี่โอ้ยเขตวัดกูเขตวัดอาจารย์ถาวรอาจารย์ถาวรก็ไม่ถาวรเพราะตายหาแล้ว ตายหาหรือยัง ตายหาแล้วเหลือแต่รูปนั่งขโมง ไอ้พวกนี้ก็มายึดว่าถาวรไงมันถาวรได้ไง อะไรถาวรน่ะ ความว่างคือสิ่งที่ถาวร รูปไม่ถาวรรูปไม่เที่ยงรูปเป็นทุกข์รูปไม่ถาวรว่ะ ชื่อถาวรแต่ไม่ถาวร ถาวรอะไรรู้ไหมแต่คิดถาวรคือวัตถุถาวรถาวรยังไงวัตถุวัตถุคือจะต้องเสื่อมสลายเป็นธรรมดา แล้วน้ำมันมีใช่ไหมแต่ไปมาน้ำมันก็ยัง ขนาดน้ำว่ายิ่งใหญ่ก็ยังแตกสลายหินว่ายิ่งใหญ่ก็ยังแตกสลายเลยเห็นไหมหินนั่นน่ะข้างหลังตัวแกน ยังผุพังไหมกัดกร่อนไหมสึกหรอไหม แล้วจะว่าแต่รูป ร่างกายมนุษย์ เพียงอายุแค่ยังเก่งก็เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบปี แล้วจะมีสิทธิ์อะไรนักหนาล่ะ รูปจึงเหมือนกับเมฆหมอกข้างบนเนี่ยชั่วคราวมีรูปร่างนู่นนี่นั่นเดี๋ยวก็สลายไป แต่ถ้ามีวิญญาณครองมันก็สลายไป ความร้อนเนี่ยมันทำให้วิญญาณเด่นขึ้น ถ้าไม่มีความร้อนในตัวรู้มันไม่เด่น พอต้องรู้เด่นแต่ว่าเด่นเด่นมันไม่ใช่เด่นว่าเอานะ เด่นคือร้อนเป็นเวทนาอนัตตา เด่นเป็นทุกเวทนาอนัตตาปฏิฆะแต่ถ้ารู้เฉยๆเฮ้ยร้อนสักแต่ว่าร้อนไม่ใช่ใครไม่ใช่ของของใครมันไม่ใช่ใคร ถ้าร้อน ร้อนมันเพียงแต่วิญญาณไว้รับรู้เนี่ย และตัวร้อนจริงๆมันคือกายหรือวิญญาณหรือสัญญา มันไม่ใช่กายไม่ใช่วิญญาณไม่ใช่สัญญามันรวมๆกัน ถ้ามีกายอย่างเดียวไม่มีวิญญาณมันจะรับร้อนได้ไหม
ไม่ได้
ถ้ามีวิญญาณอย่างเดียวไม่มีกายมันจะสื่อรับร้อนได้ไหม
ไม่ได้
ใช่ไหม
ครับ
ถ้ามีแต่กายไม่มีวิญญาณมันรับร้อนไม่ได้มันต้องมีกายด้วยวิญญาณด้วยสัญญาด้วยใช่ไหม
ครับ
กายวิญญาณสัญญาเกิดที่เดียวกันนึงรับร้อนได้ ถ้ากายอยู่ที่หนึ่ง วิญญาณอยู่ที่หนึ่ง กายอยู่ที่หนึ่งวิญญาณอยู่สัญญาอยู่ที่หนึ่ง ร้อนทำอะไรไม่ได้หรือเปล่า แต่เพราะไอ้หานี่รวมตัวกันเป็นก้อนๆไง จึงเกิดมีขึ้น แต่ถ้าแยกออกไปแล้ว ไม่ใช่ใครไม่ใช่ของของใคร
สองนาฬิกา
จึงไม่ใช่ใครจึงไม่ใช่ของของใครเนี่ยไอ้สิ่งที่วิ่ง สิ่งวิ่งนี่คือความสงบ สิ่งวิ่งมันจะมีดูธรรมชาติของมันถ้าในในป่าในอะไรมันจะเห็นชัดแต่ในบ้านมันจะเสียงจะอื้ออื้อวิญญาณมันถูกถูกกวนตลอดเวลาไง มันจะทุรนทุรายตลอดเวลา มันจะหิวโหยตลอดเวลาเลย เสียงอะไรไหมวิญญาณใช่ไหม เมื่อที่ทำงานเจ้าปองจะเป็นแบบนั้น วิญญาณแบบนั้นวิญญาณหิวโหยใช่ไหม เข้าใจวิญญาณหิวโหยไหม เสียงพอเริ่มตอนเที่ยงเดินมาก็รุมรุมไปหาหิวใช่ไหม กินซากเป็ดซากไก่ซากปลาซากหมูซากเนื้อซากวิญญาณมันหิวไง ใช่ไหม ตอนเที่ยงวิญญาณไปไหนอ่ะหาวิญญาณ หาไปหาสิ่งไม่มีวิญญาณ ใช่ไหม
ครับ
ถ้าไปหาคนก็หาวิญญาณไปหาคุยคนนู้นคนนี้ ฮัลโหลอาม่าหาวิญญาณยังไง
หาวิญญาณนะครับ
หาวิญญาณ
หาเสียง
หาเสียงหาวิญญาณหูใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ไม่รู้นะว่าวิญญาณหาวิญญาณ ถ้ารู้วิญญาณหาวิญญาณโอ้ยมันโหยหาจริงเนาะวิญญาณเนี่ยวิญญาณก็ติดวิญญาณใช่ไหม
ครับ
โอ้ นั่นนั่นนั่นถ้าก็เดินนะมันจะทุรนทุรายมาก แต่ถ้าเขามีความรักเขาไม่ร้อนเลยนะเชื่อป่ะ
เชื่อครับ
เพราะความรักมันทำให้เขาเห็นไหมไม่ถ่ายรูปคู่กันแล้วแล้วนะกอดคอนะกอดคอนะไม่ใช่โคตรอบอุ่นเลยนะ เก่งจริงๆเก่งจริงๆกบเก่งจริงๆเงาะทำหม้อตายเข้าใจไหม ให้แม่ห้าร้อยให้เมียห้าแสนโอ้ยเก่งง่ายนี่ โคตรเลยแกรู้ไหมครับ เขาบริหาร เราเรา แกรู้ไหมยายสาว่าไอ้คนนี่เขาบริหารเสน่ห์เขาบริหารยังไงแกรู้ไหมเขาบริหารยังไงบริหารเสน่ห์ว่ะ ยายกบมันก็บริหารเสน่ห์มันไง พอแต่เพชรแก ดีนะดีนะดีนะ อียายนี่ก็บริหารเสน่ห์ อีตาเพชรก็โดนเสน่ห์ผูกไว้เซตคลอ ชาตินี้ติดตายคักๆก็เลยบริหารเสน่ห์ ไอ้บริหารจัดการนู่นนี่มันสิเก่งสู้บริหารเสน่ห์ไม่ได้ เชื่อไหม
ครับ
ใครบริหารเสน่ห์เป็นมากๆนู่นนะ ร้อนไหมไม่ร้อนน่ะนะ ใช่ไหม บริหารเสน่ห์ไหมนะ
ครับ
หญิงก็บริหารเสน่ห์เอาอะไรบริหารก็เอารูปเอาเสียงเอากลิ่นเอารสเอาสัมผัสเอาอารมณ์ใช่ไหม
ครับ
บริหารเสน่ห์
น้ำตกสายลมไป
ทำไมทำไมผีเสื้อมันบินมันถึงไม่ร้อนอ่ะเพราะมันบริหารเสน่ห์ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยบริหารเสน่ห์เป็นไหมเนี่ย <laughs> ไอ้กล้วยใช้บริหารเสน่ห์ไงแต่อ้วนมันติดไง <laughs> ไอ้กล้วยใช้อะไรบริหารเนี่ย